เริ่มใหม่
対戦を確認。
ไคเซโนคาคุย
มึงก็เล่นภาษาญี่ปุ่นเหรอ
มันดีอย่างนี้นี่เอง ไอเซโนคาคุยกูชอบเว้ยตอนแรกก็ปรับอังกฤษแหละแต่พอปรับไปญี่ปุ่นแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งแย่งเมนกูไอ้สัตว์ กูจะเล่นตัวนี้ให้มึงดูเองนัด
โอ้ย130
เอา โอ้
เฮ้ย
ทำได้ก็ต้องไม่ได้พี่โบ๊ท
ไอ้เหี้ย perfect copy เฮ้ยแต่โยรุเราเก่งกว่าไม่ต้องกลัวเว้ย
ถุย เล่นเป็นไหมก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูเคยเห็นไอ้นัทวาร์ปตายอยู่ครั้งหนึ่ง
เสียงใครพูดไว้แค่กูรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะ
A few moments later.
ปืนมันยังวะซ้ายมาซ้ายมา โอ้น้ากูยิงมันไป85
A few moments later.
กระตุกอะไรไม่รู้เหมือนกันเว้ยแต่ตอนนี้คือ
เอ๊ะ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 
ว่า
เอ๊ะ
เจ็ดเคริเวอร์ เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่แกล้งดิ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
A few moments later.
คุณว่ามันไม่ออก skill มันออก skill นี่หว่ามันไม่เข้าไอ้เหี้ย
โอ้ย132มากเอา
เอา
132โม
โมอยู่สองตัวอยู่งั้นเลยไอ้เหี้ยยิงเล่นกับกูอยู่อะ
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งโมฟินิก ฟินิก low มาก low จริงๆยิงไป110
จะไป drop ดีกว่า
ボットを戻すよ。
เมอร์เตอร์เมอร์เตอร์ ไม่มีโมมึงคิดไปเองโม
อ๋อเหรอ
บอกแล้วมึงคิดไปเองโมไม่เชื่อกูพี่จ้อย where are you from มึงเล่นกับกูเลยดิโมไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ยจะเป็นการเตาะเลียหน้าไง
タレット展開
ตีสามารถ
Where are you from
มึงบอกมึงถามใคร
มึงไอ้สัตว์
ต่อยผู้ชายให้ผู้ชายมาปี
แจ๋ว
Yeah where are you from
ขอขออีก3คนได้ปะ
ไอ้สัตว์
ไปยินได้สัตว์
ご動作したことないし。
What do you want เลยนะ
指が飛ぶくらいだから。
Let's go let's go
เล่นสไนด์เธอ
เล่นสไนเธอเล่นสไน
เล่นสไนเธอ
เดี๋ยวกูจะเล่นมึงไงบีมเดี๋ยว ออปโอเปอเรเตอร์
敵残り1名。
Nice pick up pick up pick up. โมยา
โอ้ยโอ้ ย
I love you I love you จ้า
緊張を。
โอ้
100ไอ้เหี้ย
โอ้ มึงไม่ต้องเล่นถ้ามึงจะไปมึงไม่ต้องเล่น
มึงคิดผิดเอง
เออเออเออเรื่องของมึง
อย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร เงยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย skin ปืนสวย
เนี่ยโต
คลาสสิกคลาสสิก
โอ้โหลง
วาง skin ปืนกูไปทำไม
ไผ่
skin ปืนกู
มั่วเก็บมาจากหมาเอ้ยจากพื้น skin ป๊อป
パーフェクト。
อ่ะ
โอ้อะไรวะนะ
โอ้มึงแม่งร้าน
มันนั่งอยู่กับบอท
อ่ะมันนั่งอยู่กับบอทเหรอ
ไอ้เหี้ยคิวจอยโง่
มันนั่งอยู่กับบอท
โอ้อยากเล่นบาสเลยอ่ะ
มึงว่าใครไอ้เหี้ย
ๆเอามันดิมันนั่งอยู่กับบอท
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ